สวัสดีค่ะ จอมบ้านสบายใจจากเพจบ้านสบายใจขายเช่าที่ดินนะคะ วันนี้จะพาคุณลูกค้าเข้ามาชมแปลงสาธิตแนวสวนเกษตรสวยๆของเราค่ะ แปลงสาธิตแนวสวนเกษตรของเราตอนนี้มี 3 รูปแบบนะคะ ของเราตรงนี้เป็นทีมหนึ่งค่ะ จะเป็นรูปแบบเขาเรียกว่าแนวสวนเกษตร คือเราจะจัดสรรปันส่วนแปลงที่ดินนะคะ ในส่วนที่เราทำพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วก็ในส่วนที่ขุดบ่อเลี้ยงปลานะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขนาดพื้นที่ตรงนี้ของเราจะมีตั้งแต่ 130 ตารางวาขึ้นไปจนถึง 260 ตารางวานะคะ ซึ่งเป็นแปลงที่ดินที่เราทำการประกาศขายอยู่ คุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ 3-5 ปีผ่อนกันยาวๆเลยนะคะ แปลงที่ดินตรงนี้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ เพาะปลูกนะคะขุดบ่อเลี้ยงปลาหรือว่าสามารถทำเป็นแนวสวนเกษตร แล้วก็ปลูกบ้านได้นะคะ พื้นที่งามๆพิกัดตรงนี้อยู่ที่สวนมะลิเก่าเลียบคลอง10หนองเสือนะคะ คุณลูกค้าติดต่อเข้ามาดูได้ตลอดนะคะ แปลงสาธิตงามๆแล้วก็วันที่ 25-26 นี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถมาจองแปลงที่ดินได้ของเราผ่อนได้ 3-5 ปีนะคะ คุณลูกค้าติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลยค่ะ จอมบ้านสบายใจ 062-157-4449 ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ